แม่พี่คนนี้ด่าไอ้พรรคส้มสะใจอีกแล้วท่านผู้ชม
พรรคส้มนะมันเอาคนที่โดนมาตรา112เนี่ยนะมาเป็นสสมาลงแข่งมาเป็นผู้สมัครอะไรก็แล้วแต่นะก็แสดงว่าพรรคการเมืองเนี่ยจงใจอยากจะให้มีเจตนาก็คือว่าให้มีคนเนี่ยที่มีปัญหากับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะมาถกมาเถียงกันในสภาเจตนารมณ์ของมันเนี่ยคืออยากจะดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่นอกอยู่เหนือหลุดพ้นแล้วซึ่งการเมืองถ้าไม่มีนักการเมืองที่มีคดีเข้าไปเนี่ยฮะก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้กฎหมายเพราะที่มันอยากจะแก้กฎหมายมันไม่ได้อยากจะช่วยเด็กที่มันผลักดันให้ติดคุกหรอกมันจะช่วยของพวกมันกันเอง4 คน 5 คนที่โดนมาตรา112กันน่ะมาตรา112บอกมีปัญหาทางการเมืองแล้วนักการเมืองไปวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ให้เสื่อมพระเกียรติทำไมอ่ะฮะกฎหมายอยู่ดีๆพระมหากษัตริย์มีแต่พระมหากรุณาธิคุณวิพากษ์วิจารณ์ละเมิดละเมิดแล้วก็บอกวิพากษ์วิจารณ์โอ้ตายสภาพนะถ้าคือนัยยะมันมีเยอะอะค่ะคุณผู้ชมค่ะมันไม่คัดกรองหรือมันเจตนาให้คนที่โดน112เข้าไปนั่งถกเรื่องพระมหากษัตริย์ในสภาให้เสื่อมพระเกียรติแล้วมันก็ส่งไปดูงานต่างประเทศให้ประเทศต่างชาติเขาคิดว่า112รังแกนักการเมืองปิดปากประชาธิปไตยพวกนี้ลูกล่อลูกชนมันเยอะคุณดูเอาแล้วกันเดี๋ยวถ้าเลือกตั้งครั้งหน้านะถ้ามันจะเอาอีพวกที่โดน112ไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์เอามาเป็นสสบัญชีรายชื่อเขตนะโอ้ก็แสดงว่าพวกคุณไม่ได้มีความจริงใจต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เลยนะคุณต้องไม่